ช่องรักการสทสวัสดีครับคลิปนี้เป็นเดวทางลาวพัฒนาของแม่น้าล,ลินวันที่15กันยายน2568แนวทางหลาวพัฒนางวดน,นี้วิ่งรูป2กับ6ฟัน6-4ชุด3ตัว3-6-4เจาะ3-4 2-9 2-8 6-3 60และ61ชุด3ตัว702ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับแนวทางโดยแม่นาลินบรลมีมหาเฮงเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับเลขมีเข้ามีหลุดชอบตามไม่ชอบผ่านก่อนนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงเฮงปังๆ,งๆถูกหวยรวยเบอร์โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววันถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องรักรังทองด้วยนะครับสวัสดีครับ